เอาละครับปิดท้ายด้วยกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชกันสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะกระทรวงพลังงานจับมือกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะมอบรางวัลศิลปกรรมปตท.นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันสิคะ
กระทรวงพลังงานและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติวันนวมินทรมหาราชจัดนิทรรศการทะทรงเป็นแรงบันดาลใจและมอบรางวัลศิลปกรรมปตท.ครั้งที่ 38 โดยมีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานนายประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงานนายอรรถพลฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมในพิธีณ PTT Art Gallery at หอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยาถนนพระอาทิตย์กรุงเทพ
รัฐบาลเห็นว่า ปีนี้เป็นปีที่ 7 นะครับแล้วก็พระองค์ท่านอยู่ในใจของพวกเราทุกคนมาตลอดตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปก็จะให้เรียกวันที่ 13 ตุลาคมทุกปีว่าวันนวมินทรมหาราชเพื่อที่จะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อประชาชนชาวไทยและประเทศไทยสำหรับวันนี้ก็เป็นการแสดงงานศิลปะซึ่งทางปตท.ได้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านจัดมาปีนี้ก็เป็นปีที่ 38 พระองค์ท่านเป็นพระบิดาของการพัฒนาพลังงานไทยแล้วเนี่ยพระองค์ท่านยังเป็นศิลปะเป็นนักดนตรีเป็นแทบทุกอย่างเพราะฉะนั้นสามารถถ่ายทอดทุกเรื่องไปในงานศิลปะได้ศิลปินเขาก็นำพระราชกรณียกิจนำพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านสามารถมาวาดเป็นภาพเป็นอะไรได้เยอะเด็กๆหลายคนก็นำไปใช้ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์มาก
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะการประกวดทุกท่านนะครับ บางท่านที่ปีนี้อาจจะยังไม่ได้รางวัลปีหน้ายังมีโอกาสนะครับ ส่งชิ้นงานเข้าประกวดได้เลยครับ
ทั้งนี้การประกวดศิลปกรรมปตท.เป็นโครงการที่ปตท.ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2529 ซึ่งนอกจากการจุดประกายสังคมผ่านงานศิลปะแล้วหอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยายังเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ปตท.ได้เข้าพัฒนาให้เป็นสถานที่ดำเนินงานเพื่อสังคมมาตั้งแต่ปี 2561 โดยจัดให้เป็น PTT Art Gallery พื้นที่จัดแสดงงานศิลปะสำหรับทุกคน 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต